มาดูเรื่องของการประชุมนาโต้วันที่ 2 ที่เกิดขึ้นที่กรุงวอชิงตันกันบ้างนะครับ โดยในวันนี้สหรัฐก็ประกาศแผนจะนำส่งขีปนาวุธพิสัยไกลของตนไปประจำการที่เยอรมนี เพื่อหวังเตรียมการต้านสิ่งที่ทางกลุ่มพันธมิตรทางทหารนี้ระบุว่าเป็นภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากรัสเซียต่อยุโรปตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ การตัดสินใจนำส่งอาวุธยุทโธภัณฑ์ที่ทรงพลังที่สุดของสหรัฐไปประจำที่ภาคพื้นทวีปยุโรปนี้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เมื่อครั้งสงครามเย็นนะครับ แล้วก็ยังเป็นเหมือนคำเตือนไปยังประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินด้วยแถลงการร่วมระหว่างสหรัฐและเยอรมนีระบุว่ากำลังมีการเตรียมสิ่งบอกเป็นการนำส่งเป็นกรณีกรณีเพื่อการติดตั้งระยะยาวของยุทโธปกรณ์ที่มีความสามารถสูงต่างๆ เช่น ขีปนาวุธ SM-6 ขีปนาวุธโทมาฮอคและอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่กำลังพัฒนาอยู่ไปไว้ในยุโรปนะครับ ทั้งนี้แผนงานเช่นนี้เนี่ยเดิมทีถูกห้ามภายใต้สนธิสัญญากำลังนิวเคลียร์พิสัยกลางที่สหรัฐและสหภาพโซเวียตลงนามไว้เมื่อปี 1987 ก่อนที่ข้อตกลงนี้จะถูกยกเลิกไปเมื่อปี 2019 นะครับ ขณะเดียวกันนาโต้ก็กำลังหารือการนำส่งอาวุธเพิ่มเติมไปให้ยูเครน เพื่อเสริมสรรพกำลังของกองทัพกรุงเคียฟในการรับมือกับการรุกรานของรัสเซียด้วย แถลงการที่ประชุมสุดยอดนาโต้ที่ออกมาในวันพุธระบุว่ากลุ่มพันธมิตรนี้ตั้งใจจะจัดหาความช่วยเหลือทางทหารเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่า 40,000 ล้านยูโรหรือราว 43,280 ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนภายในปีหน้าครับแต่ก็ไม่มีการพูดถึงการให้คำมั่นสัญญาในระยะยาวดังที่เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้พยายามผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนื้อความในแถลงการนี้ยังมีการใช้ภาษาที่แรงขึ้นเกี่ยวกับประเด็นของจีนนะครับโดยระบุว่ากรุงปักกิ่งนั้นเป็นแนวร่วมที่เด็ดเดี่ยวของสงครามรัสเซียในยูเครนและบอกว่าจีนยังคงเป็นความท้าทายทางระบบสำหรับความมั่นคงของภูมิภาคยูโรแอตแลนติกต่อไปด้วย ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวเมื่อวันพุธนะครับว่าตนรู้สึกยินดีที่สมาชิกนาโต้ได้คำมั่นที่จะขยายฐานอุตสาหกรรมทางทหารแล้วก็พัฒนาแผนงานการผลิตด้านกลาโหมในประเทศของตนบ้างขึ้นแล้ว ขณะเดียวกันครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาร่วมให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนาโต้นะครับโดยระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุ Fox News Radio ในวันพุธว่าตนจะไม่ดึงสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกนาโต้แน่แต่ย้ำความต้องการให้สมาชิกประเทศอื่นควักเงินมากกว่าที่เคยโดยระบุว่าผมต้องการให้พวกเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายตัวเองเขากำลังปกป้องยุโรปพวกเขาใช้ประโยชน์จากเราอย่างร้ายกาจครับทรัมป์นั้นเคยบีบให้สมาชิกสภาคองเกรสสังกัดพรรครีพับลิกันยื้อการอนุมัติความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนก่อนจะกลับใจให้ไฟเขียวในเวลาต่อมานะครับทั้งนี้ประเด็นที่ว่าใครจะเป็นผู้นำสหรัฐหลังการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนก็เป็นเรื่องที่ทำให้พันธมิตรนาโต้หลายรายไม่ค่อยสบายใจนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
อย่างเช่นอเล็กซานเดอร์สตับประธานนาโต้ของฟินแลนด์บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ถ้าจะมีเรื่องหนึ่งที่ตนกังวลเกี่ยวกับสหรัฐก็เป็นเรื่องการแตกขั้วทางการเมืองนั่นเองครับ ในส่วนของความช่วยเหลือต่อยูเครนนะครับเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนหวังที่จะเห็นสมาชิกทั้งหลายเห็นชอบต่อการจัดหาความช่วยเหลือที่บอกว่าเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับให้กับกรุงเคียฟในแบบที่บอกว่าจะนำไปสู่การจัดตั้งกองบัญชาการนาโต้แห่งใหม่สำหรับการให้ความช่วยเหลือด้านความมั่นคงและการฝึกอบรมให้กับยูเครนด้วยโดยสโตเทนเบิร์กกล่าวว่าจะมีการประกาศแผนสนับสนุนทางการทหารใหม่ๆออกมาที่จะรวมถึงเรื่องของระบบการป้องกันการโจมตีทางอากาศแล้วก็การปรับกองทัพยูเครนให้เป็นไปตามมาตรฐานของนาโต้เพื่อนำไปสู่การเป็นสมาชิกอย่างเต็มตัวต่อไปด้วยครับ